ยินดีต้อนรับสู่ กิจกรรมการสืบเสาะอิสระ เรื่องเส้นทางกล้วย โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดทำโดย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ครูที่ปรึกษา นางสาวปริญญาพันวิไล โรงเรียนบ้านผักบุ้ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรรณภาปุคำอยู่ชั้นป สอง ค่ะ เด็กหญิงกัญญาพัฒน์ใจงามอยู่ชั้นป สอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณธิดาวงศ์พรหมอยู่ชั้นป สอง ค่ะ
ที่มาของการสืบเสาะอิสระ นักเรียนสังเกตเห็นต้นกล้วยในชุมชนมีทุกบ้าน แต่กล้วยแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน นักเรียนจึงมีความสนใจอยากรู้ว่า กล้วยในชุมชนมีกล้วยอะไรบ้าง และสามารถนำส่วนต่างๆ โดยเฉพาะผลของกล้วย มาทำอะไรได้ นำมาสู่กระบวนการสืบเสาะในขั้นตอนที่หนึ่ง การตั้งคำถามที่อยากรู้ คำถามที่อยากรู้ ผลของต้นกล้วย สามารถนำไปทำอะไรได้บ้าง แบ่งกิจกรรมที่นักเรียนสนใจออกเป็นสามหัวข้อ หนึ่ง กล้วยในชุมชนของเรามีกี่ชนิด สอง กล้วยมีส่วนประกอบอะไรบ้าง และ สาม ส่วนต่างๆของกล้วย โดยเฉพาะผลจะนำไปทำอะไรได้บ้าง จุดประสงค์ของการสืบเสาะครั้งนี้ หนึ่ง เพื่อศึกษาชนิดของกล้วยในชุมชน สอง เพื่อศึกษาส่วนประกอบของกล้วย สาม เพื่อศึกษาการนำกล้วยไปใช้ประโยชน์และเพิ่มมูลค่า ขั้นที่สอง รวบรวมความคิดและคาดคะเนคำตอบ ขั้นที่สาม ดำเนินการสำรวจและตรวจสอบ
อ่ะถัดมาเริ่มก็ใบใบกล้วยเขาเรียกว่าใบอะไร ใบตองอ่าทีนี้ถัดจากใบขึ้นไปเห็นอะไรน่ะ นั่นอะไรล่ะ กล้วย กล้วย อ่า มันเป็นลูกเป็นผล ก็เป็นกล้วยเลย ก่อนที่มันจะเป็นผลมันต้องออกมาจากดอก ดอกของกล้วยเขาเรียกว่า ปลี อ่า มันก็คือดอกของมัน อันนี้ก็เป็น อันนี้คือกล้วย น่าจะเป็นกล้วยน้ำว้า
กล้วยเล็บมือนางที่บ้านเรียกกล้วยส้มค่ะ
สอง กล้วยไข่ค่ะ
สาม กล้วยหอมค่ะ และสี่กล้วยน้ำว้าค่ะ
ขั้นที่สี่ สังเกตและบรรยาย
วิธีทำน้ำราดค่ะ
นำหม้อตั้งไฟ
ใส่กะทิลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ
คนให้ละลายเลยค่ะ
นำกล้วยมาปอกเปลือกค่ะ
หั่นเป็นชิ้นและเสียบไม้ค่ะ
นำไปปิ้ง พลิกไปมาให้สุกเหลือง
นำมาทับให้แบนพอประมาณ
ราดด้วยน้ำราดค่ะ ได้กล้วยปิ้งแบบกล้วยๆเลยค่ะ
ขั้นที่ห้า บันทึกข้อมูลและขั้นที่หก สรุปและอภิปรายผล กล้วยที่สำรวจในชุมชน พบว่ามีกล้วยอยู่สี่ชนิด คือกล้วยเล็บมือนาง กล้วยหอม กล้วยไข่ และกล้วยน้ำว้า กล้วยมีส่วนประกอบคือ ราก ใบ ผล ดอก ลำต้น แต่ละส่วนสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้มากมาย ในการสืบเสาะครั้งนี้ นักเรียนทำกล้วยปิ้ง ซึ่งทำจากกล้วยน้ำว้าสุกปานกลาง ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง ได้เรียนรู้ชนิดของกล้วยในชุมชน สอง ได้เรียนรู้ส่วนประกอบของกล้วย สาม ได้เรียนรู้วิธีการทำกล้วยปิ้ง สี่ ได้ใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ในการหาคำตอบ และ ห้า ได้ฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ การพัฒนาและต่อยอด หนึ่ง สามารถนำกล้วยมาปิ้งทั้งลูกได้ สอง พัฒนาสูตรน้ำราดรสชาติต่างๆ เช่น รสชีส รสชาเขียว เป็นต้น สาม นำกิจกรรมดังกล่าว บูรณาการเข้ากับรายวิชาการงานอาชีพ สำหรับการนำเสนอกิจกรรมสืบเสาะอิสระของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนบ้านผักบุ้ง เพื่อขอรับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน และขอน้อมรับคำแนะนำเพื่อนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณค่ะ